ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ไม่ยอมน้อยหน้าแมนซิตี้ลือหึงแมนยูทุ่มคว้าหอกนาโปลีเสริมคม เพื่อมีโอกาสเชลซีจับตาดูสถานการณ์ของเลวานดอฟสกี้ รอทางการแฉเอ็มบัปเป้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเรอัลมาดริด
เซียนตัดเซียนกิจกรรมสำหรับคอบอลยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า ร่วมทายผลบอลเก็บคะแนนเพื่อตามหาเซียนที่แม่นที่สุดลุ้นเสื้อทีมรักลิขสิทธิ์แท้และเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทร่วมกิจกรรมได้ที่ ไลน์ แอด แอท ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น
ไม่ยอมน้อยหน้าแมนซิตี้ลือหึงแมนยูทุ่มคว้าหอกนาโปลีเสริมคม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวจ้องดึงวิกเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าทีมนาโปลีมาร่วมชายคาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่แมนซิตี้ทีมร่วมเมืองได้ตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์มาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจะได้เอริกเทนฮากกุนซือฝีมือดีของทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาคุมบังเหียนทีมสู้ศึกในฤดูกาลหน้าแทนที่ของราฟ รังนิกผู้จัดการทีมกัปตันทัพชาวเยอรมันที่จะหมดหน้าที่นะครับและจะเปลี่ยนไปรับหน้าที่ที่ปรึกษาของสโมสรแทนเป็นเวลาสองปีแหละครับต่อจากการมาของนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ปฏิเสธกันว่าเขาจะโละขุนพลของปีศาจแดงออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้มากถึงสิบสองรายด้วยกันนะครับเพื่อเปิดทางให้กับนักเตะคนใหม่ที่จะย้ายเข้ามาแทนที่แหละครับโดยที่เทนฮากมีแผนการสัญญากับพ่อค้าแข้งคนใหม่ทั้งในแผงกองหลังแผงกองกลางแล้วก็แผงกองหน้าโดยเฉพาะตำแหน่งผู้เล่นหัวหอกมีการเปิดเผยว่าเขาเล็งดาวยิงทีมนาโปลีเอาไว้แล้วด้วยนะครับและตามรายงานข่าวจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อของอิตาลีเป็นที่ระบุว่าทีมลูกหนังจากเซเรียอาอิตาลีพร้อมที่จะเปิดทางให้โอซิมเฮนย้ายสังกัดด้วยค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สามพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาทแถมมีการกะเกณฑ์ว่าศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียจะสัญญากับปีศาจแดงเป็นเวลา ห้า ปีโดยเขาจะได้รับค่าแรงสัปดาห์ละ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ปอนด์หรือราว หกจุดสอง ล้านบาทนะครับซึ่งสูงกว่าที่รับอยู่กับนาโปลีเป็นเท่าตัวและมีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการดาวยิงคนใหม่มาร่วมทัพเนื่องจากพวกเขาจะเสียทั้งอองโตนี่มาร์ซิยาลและก็เอดิสันคาวานี่ในช่วงซัมเมอร์นี้แหละครับและหวังให้มีคนมาแบ่งเบาภาระอันแสนหนักอึ้งของคริสเตียโนโรนัลโดด้วยขณะเดียวกันปีศาจแดงไม่อาจอยู่นิ่งเฉยได้เนื่องจากเรือใบสีฟ้าอริร่วมเมืองประสบความสำเร็จในการเสริมทัพด้วยการสัญญากับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เป็นที่เรียบร้อยจึงส่งผลให้ทีมดังแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจำเป็นต้องจ่ายยกระดับทีมให้ทัดเทียมกับเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญแหละครับขณะเดียวกันคาดว่ามีความเป็นไปได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังจะลดค่าตัวของโอซิมเฮนโดยการยื่นอองโตนี่มาร์ซิยาลสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสให้ย้ายสลับขั้วไปค้าแข่งกับนาโปลีแหละครับสำหรับโอซิมเฮนมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นและฤดูกาลนี้เขายิงประตูให้กับต้นสังกัดไปทั้งสิ้น สิบแปด ลูกจาก สามสิบเอ็ด นัดโดยแบ่งเป็น สิบสี่ ลูกในการลงเล่นตัวจริงสำหรับศึกเซเรียอาอิตาลี ยี่สิบสาม นัดแหละครับ เพื่อมีโอกาสเชลซีจับตาดูสถานการณ์ของเลวานดอฟสกี้ เดอะการ์เดียนสื่อของอังกฤษตีข่าวว่าเชลซีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แบบไม่กระพริบตาเลยนะครับเพื่อมีช่องทางจะดึงเขามาร่วมทัพได้โดยที่โทมัสทูเคิลเป็นแฟนตัวยงของดาวเตะชาวโปแลนด์ด้วยเชลซียอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจับตาดูสถานการณ์เกี่ยวกับอนาคตของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวยิงของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอย่างใกล้ชิดตามการรายงานจากเดอะการ์เดียนสื่อชั้นนำของอังกฤษแหละครับหลังจากที่จบเกมบุนเดสลีกาเยอรมันนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง แล้วนั้นเลวานดอฟสกี้ก็ออกมาบอกเองนะครับว่าไม่ต้องการต่อสัญญากับทีมอีกต่อไปหลังจากข้อตกลงฉบับเดิมมีผลจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นซึ่งที่จริงตลอดช่วงหลายเดือนก่อนก็มีกระแสข่าวลืออย่างหนาหูนะครับว่าแข้งวัยสามสิบสามปีไม่พอใจสโมสรที่ไม่ให้ความสำคัญกับเขามากเท่าที่ควรจนทำให้เจ้าตัวต้องการย้ายออกจากทีมล่ะครับทางนี้เดอะการ์เดียนระบุว่าโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมของเชลซีชื่นชอบฝีเท้าของเลวานดอฟสกี้มานานแล้วและเคยอยากดึงตัวเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ของปีที่แล้วก่อนที่สุดท้ายจะอกหักนะครับแล้วก็ต้องไปซื้อโรเมลูลูคากูแทนแต่จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเลวานดอฟสกี้ในตอนนี้ก็ทำให้สิงโตน้ำเงินครามกลับมาให้ความสนใจในตัวแข้งวัยสามสิบสามปีอีกครั้งแหละครับอย่างไรก็ตามสื่อเดิมเสริมว่าโอกาสที่เชลซีจะได้ตัวเลวานดอฟสกี้ไปร่วมทัพยังดูน้อยพอตัวนะครับเพราะพวกเขาไม่สามารถซื้อขายนักเตะได้จนกว่าท็อดด์โบลี่จะเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมอย่างเป็นทางการซึ่งเมื่อถึงขั้นตอนนั้นแล้วก็ดูอีกทีนะครับว่าทีมจะสามารถใช้เงินในการเสริมทัพได้มากแค่ไหนนอกจากนี้ว่ากันว่าเลวานดอฟสกี้มุ่งมั่นจะไปซบบาร์เซโลนาให้ได้มากๆด้วย รอทางการแฉเอ็มบัปเป้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเรอัลมาดริด สื่อชั้นนำตีข่าวคิเลียนเอ็มบัปเป้หัวหอกแชมป์โลกตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเรอัลมาดริดได้แล้วโดยงานนี้นักเตะเตรียมย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้แหละครับ The Athletic สื่อมาตรฐานสูงรายงานว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าฟอร์มแรงของปารีสแซงต์แชร์กแมงตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเรอัลมาดริดได้เป็นที่เรียบร้อยและเตรียมจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของทัพราชันชุดขาวในเร็วๆนี้แหละครับเอ็มบัปเป้ตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดมาตลอดช่วงที่ผ่านมาโดยนักเตะเกือบได้ย้ายไปเล่นให้กับพวกเขาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแล้วนะครับแต่แปแอสเชปฏิเสธค่าตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์หรือราว เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทของทัพลอสบรังโกสไปแหละครับอย่างไรก็ตามดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งจะหมดสัญญากับต้นสังกัดหลังจากจบฤดูกาลนี้มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้านะครับที่จะย้ายไปเล่นยังถิ่นซานเตียโกเบร์นาเบวอย่างมากและล่าสุดดิแอตเลติกก็ระบุว่าตอนนี้นักเตะได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเรอัลมาดริดได้เป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ตามหัวหอกเนื้อหอมเลือดเฟรนช์ในวัย ยี่สิบสาม ปีที่จะหมดสัญญาในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ยังไม่มีการสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งงานนี้แปแอสเชก็ยังมีโอกาสที่จะโน้มน้าวให้เอ็มบัปเป้ขยายสัญญากับทีมได้ทางนี้เอ็มบัปเป้ซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดได้มีโปสเตอร์คริสเตียโนโรนัลโดติดเอาไว้ที่กำแพงห้องตอนเด็กๆเพิ่งออกมาเปรยเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองว่าใกล้ได้บทสรุปแล้วล่ะครับ ฝากคอบอลทุกท่านกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ